I know where we can go. I know where we can go. And it's only you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะเราก็อยู่ในซีรีส์วิเคราะห์ทริคทำกำไรนั่นเองนะครับซึ่ง episode นี้นับก็เป็น episode ที่ สิบหก นับหรือว่าตอนที่ สิบหก แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นับก็มีทั้งหมด สอง จังหวะนะครับแล้วก็ สี่ ออเดอร์ด้วยกันนะฮะซึ่งจะเป็นไงนับเดี๋ยวเพื่อนๆนับก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย อ่าเราก็มาดูจังหวะแรกของในคลิปนี้กันนะครับซึ่งสำหรับจังหวะนี้นะฮะหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมานะครับเพื่อนๆนับต้องอ่าดูแนวก่อนหน้านี้ก่อนนะครับว่ากราฟลักษณะมันเป็นยังไงนะครับซึ่งจังหวะนี้นะฮะผมก็อ่าได้อ่าดูเทรนนับหรือว่าดูรูปแบบการวิ่งอ่าของกราฟอดีตก่อนหน้านี้แหละครับซึ่งช่วงนี้นะครับกราฟนับก็กำลังไต่ระดับอ่าขึ้นไป test ในส่วนของเส้นของผมนะครับ อ่าเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆนะหลังจากที่กราฟนะฮะขึ้นไป test ในส่วนของแนวสูงสุดของผมด้านบนนะครับหรือว่าผมก็จะอ้างอิงเส้นด้านบนสูงสุดนี้ในแนวปัจจุบันของกราฟครับเป็น แนวต้านนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ test แล้วนะครับกราฟนะก็มีการ ปิดในส่วนของแท่งแดงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมคาดว่ากราฟในช่วงนี้ก็กำลังจะไต่ระดับลงนั่นเองนะครับผมก็ทำการกดลงไป หนึ่งออเดอร์นะครับหรือว่าหนึ่งหมายนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมกดลงเรียบร้อยแล้วนะฮะกราฟนะครับก็มีการเด้งขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็นั่งรอดูสักพักหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าผมก็กดในไม้ที่สองนะครับสำหรับจังหวะแรกนี้นะฮะบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งเหตุผลที่ผมกดในไม้นี้นะฮะก็คือว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นไปก็จริงนะครับแต่ กราฟนะฮะหรือว่าแท่งเทียนนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตนะก็มีแรงกดลงมานะครับแล้วก็มีการทิ้งเป็นโดจินั่นเองนะครับซึ่งผมคาดการณ์ว่าอ่าลักษณะกราฟแบบเนี้ยตอนที่มันกำลังไต่ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีแรงอ่าดันลงมาลักษณะเนี้ยโอกาสที่จะกลับตัวค่อนข้างที่จะอ่ามีสูงนะครับแล้วก็บวกกับว่าจังหวะเนี้ยโซนก่อนหน้านี้นะครับมันก็ เป็นโซนในส่วนของแนวต้านอยู่แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็มองว่าโซนเนี้ยมันก็เป็นในส่วนของโซนราคาเดิมนะครับที่สามารถต้านในส่วนของแรงซื้อนะครับหรือว่าแรงที่จะขึ้นไปต่อได้นั่นเองนะครับผมก็ทำการกดใน ไม้ที่สองนะครับสำหรับในจังหวะแรกนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ผมกดเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆนับก็จะสังเกตดูนะครับกราฟนะฮะก็มีการค่อยๆไต่ระดับลงมาเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ลืมบอกไปนะฮะสำหรับในจังหวะแรกนี้นะผมก็เล่นแบบกำหนดระยะเวลาอ่าให้หมดตามนาฬิกาจริงนั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะผมก็คาดการณ์ในอีกห้านาทีนะว่าเออกราฟในช่วงเนี้ยหรือว่าจังหวะแรกนี้นะมันมีโอกาสที่จะลงนะครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะฮะสำหรับในจังหวะแรกนี้นะครับก็อ่าชนะไปทั้งหมดสองไม้นะครับหรือว่าสองออเดอร์ด้วยกันนะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็มาดูจังหวะที่สองนะครับหรือว่าออเดอร์ต่อไปของในคลิปนี้กันนะครับซึ่งสำหรับในจังหวะนี้นะฮะ อ่าอย่างแรกนะหลังจากที่ผมเปิดกราฟขึ้นมานะครับก็ผมก็ดูในส่วนของแนวโน้มของเทรนของกราฟในอดีตก่อนนะครับว่าเออมันมีทิศทางในการวิ่งมายังไงนะครับซึ่งสำหรับจังหวะนี้นะครับก่อนหน้านี้นะกราฟนะครับก็กำลังไต่ระดับลงนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งนะครับกราฟนับก็มีการกลับตัวขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่าแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ทำการตีเส้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นว่าผมก็ตีในส่วนของเส้นแนวรับอ่าในในส่วนของแนวปัจจุบันของกราฟนี้เลยนะฮะซึ่งผมก็ตีในส่วนของบริเวณต้นไส้นะครับแล้วก็บริเวณปลายไส้ของโซนปัจจุบันนี้นะครับซึ่งผมก็ใช้โซนนี้นะครับในการอ้างอิงในการ เล่นแนวรับซึ่งหลังจากที่ผมได้ในส่วนของเส้นแนวรับนะครับหรือว่าโซนแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ นั่งรอดูกราฟไปสักพักหนึ่งนะฮะก็นั่งรอจังหวะไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเพิ่มเติมนะผมก็ใช้ในส่วนของเส้น trend line นะในการเข้ามาประกอบในการตัดสินใจนะก็คือตีเฉียงลงมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะหาแนวทางในการเล่นเบรกเส้น trend line นั่นเองนะฮะผมก็นั่งดูต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็กดขึ้นในจังหวะนี้นะครับก็คือว่ากราฟนะได้ลงมา test ในส่วนของแนวต่ำสุดของผม ในแนวนี้นะครับแล้วก็ทำการเด้งขึ้นนะฮะซึ่งในการเด้งขึ้นของกราฟนะครับก็ทะลุในส่วนของเส้น trend line ของผมด้วยนะครับผมก็ทำการซอยไปทั้งหมดสองไม้นั่นเองนะครับสำหรับใน จังหวะนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่ากราฟนะครับก็จะสามารถกลับตัวได้ในช่วงนี้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้กราฟนะครับก็มีการยึกยักในโซนบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะ ระยะหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าถ้ากราฟนะครับมีลักษณะแบบเนี้ยในโซนในส่วนของแนวรับของผมลักษณะแบบเนี้ยถ้ากราฟลงจริงๆนะครับมันก็อาจจะทะลุไปนานแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยกราฟนะครับก็มีการต่อสู้กันในระหว่างโซนนี้นะครับก็ทำให้ผมก็ รอจังหวะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในระดับหนึ่งนะว่ากราฟช่วงเนี้ยเออมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับผมก็ทำการซอยไม้ในจังหวะนี้นั่นเองนะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะฮะก็ชนะไปทั้งหมดสองออเดอร์เช่นกันนะฮะสำหรับในจังหวะที่สองของในคลิปนี้นะครับ อ่าเราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมก็เทรดอ่าวันศุกร์นี้เลยนะฮะก็ทุนเริ่มต้นในคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่หกร้อยเหรียญนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดสองจังหวะนะฮะแล้วก็สี่ออเดอร์นะครับหรือว่าสี่ไม้ด้วยกันนะครับก็ อ่าชนะทั้งหมดเลยนะครับก็ทำให้บวกมาประมาณสองร้อยกว่าเหรียญนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็พอแล้วนะครับสำหรับใน คลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงนะฮะแล้วก็เพิ่งมีเวลามาเทรดนะครับแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับในซีรีส์นี้นะครับแล้วก็หลังจากที่ผมดูกราฟย้อนหลังเนี่ยสำหรับเริ่มต้น วีคนี้เลยนะครับกราฟนับก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นว่า ผมเทรดในจังหวะแรกนะก็เที่ยงคืนนะครับถูกไหมแล้วก็ผมมาเทรดในจังหวะที่สองเนี่ยกว่าจะหากราฟอะไรได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงของอ่าปลายปีนะครับของสภาวะอ่าของตลาดในส่วนของสกุลเงินนะครับก็ค่อนข้างที่จะผันผวนเป็นอ่าเป็นเรื่องธรรมดาของทุกๆปีนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศนะครับก็มีข่าวในเรื่องของนโยบายนะครับในการปรับโครงสร้างประเทศนะฮะเพื่อเป็นการวางแผนสำหรับในการเริ่มต้นในอ่าต้นปีหน้านั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะส่งผลกับกราฟโดยตรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับข่าวอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ระมัดระวังสำหรับในการเทรดด้วยนะครับรอเทรดในจังหวะที่เพื่อนๆมั่นใจจริงๆจะดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็แนวทางนะครับหรือว่าทริคที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็ที่ผมเน้นย้ำเสมอๆเลยนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะ ต้องดูในส่วนของรูปแบบของเทรนของอดีตของกราฟของหน้านี้ก่อนนะครับว่ามันมีทิศทางไปยังไงนะครับมันวิ่งมายังไงนะครับเพื่อนๆนะครับต้องดูให้ออกก่อนนะฮะแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆวิเคราะห์ในส่วนของรูปแบบของเทรนได้แล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับก็มาหาในส่วนของแนวต่ำสุดหรือว่าแนวสูงสุดของกราฟนะเพื่อที่เราจะใช้อ้างอิงอ่าสำหรับในการตีเส้นแนวรับแล้วก็แนวต้านนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆได้ในส่วนของเส้นแนวรับแล้วก็แนวต้านอ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะต้องมาดูอย่างที่สามนะฮะก็คือมาสังเกตในส่วนของแรงซื้อแล้วก็แรงขายของกราฟในปัจจุบันนั้นนะครับว่ามันมีทิศทางไปทางไหนนะฮะลักษณะของกราฟมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะต้องสังเกตนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะเพื่อนๆจะใช้นะครับหรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะครับก็คือในส่วนของการใช้เครื่องมือนะครับหรือว่า indicator เข้ามาประกอบในการวิเคราะห์กราฟนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็แล้วแต่สไตล์การเทรดของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆบางคนนะก็อาจจะชอบในส่วนของการเทรดกราฟเปล่าก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆบางคนนะอาจจะชอบในส่วนของอ่ามี indicator เข้ามาวิเคราะห์กราฟนะฮะหลายๆตัวแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ ความถนัดของตัวเพื่อนๆเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะเริ่มต้นในการเทรดทำกำไรในรูปแบบลักษณะแบบนี้แต่เพื่อนๆนะครับยังไม่มีบัญชีในการเทรดนะเพื่อนๆนะครับก็สามารถคลิกสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะผมก็จะแปะลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับก็สามารถสมัครฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับขอเพียงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิเคราะห์ทริคทำกำไรใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ